กูจะแรปด่าแม่งให้หีระเบิด
ดีนับงื้องื้อเธอครับ
วันนี้จะมานำเสนอกฎหมายเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนครับ
โอ้โห โคตรมหัศจรรย์
1 พระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน พ.ศ. 2526
โกรธคือบ้า หมาคือโบ้ โกรธคือบ้า หมาคือ
การรับราชการทหาร 1 พระราชบัญญัติ
บ่าย 2:24
ราชการทหาร พ.ศ. 2497 2
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stoop so low. Had to find your change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.
นี้จะมานำเสนอ กฎหมายยาเสพติดให้โทษ
มองกล้องหน่อย
1 กฎหมายยาเสพติด จำคุกไม่เกิน 5 ปี 2 ยาเสพติดมีห้าประเภท
เช่น
สาม อันนี้คือคำถามนะ ถ้าเสพยาเสพติดจะโดนอะไร จะโดนโทษอะไรบ้าง 1 ปรับไม่เกิน 5,000 บาท 2 ยึดยาเสพติดและศาลจะตัดสินให้จำคุกไม่เกิน 4 ถึง 5 ปี ถ้าเสพยาเสพติดแล้วไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น จะโดนโทษอะไรบ้าง 1 จำคุกตลอดชีวิตหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็อุปกรณ์การเสพ
ขอจบนำเสนอ
ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณ
โอ้โห โคตรมหัศจรรย์
โกรธคือบ้า หมาคือโบ้ โกรธคือบ้า หมาคือ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกฎหมายจรา
กูจะแรปด่าแม่งให้หีระเบิด
ห้ามเลี้ยวซ้าย 2 ห้ามเลี้ยวขวา
ล้างไข่รอเธอ
ห้ามกดแตร
ดีม
5 ห้ามเข้า 6 เลี้ยวซ้าย 7 เลี้ยวขวา 8 กลับรถ 9 ไฟจราจร 10 ให้จอดรถ 11 ห้ามจอดรถ 12 วงเวียนข้างหน้า ตั้งกฎหมายจราจรขึ้นมาเพราะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ โทษของกฎหมายจราจร 1. ปรับเป็นเงิน หรือติดคุก 1-2 เดือน หรือปรับเงิน
แค่นี้
50,000 2. ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ปรับ 4,000 บาท ผ่าไฟแดง ปรับ 1,000 เพียงเท่านี้ค่ะ
กฎหมายท้องถิ่น กฎหมายท้องถิ่นในประเทศไทยประกอบด้วย 1. กฎหมาย 2. กฎหมายชั้นรอง 3. กฎหมายชั้นกลาง กฎหมายท้องถิ่น ถ้าโดนปรับจะโดนกี่บาท ถ้าทำผิดจะโดนปรับไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าโดนจำคุกไม่เกิน 3 ถึง 4 ปี กฎหมายหลักคือ 1. กฎหมายที่ตรา
เอาดี ไอเอิร์ธเสียงหล่อจัด
รัฐสภาโดยกฎหมายกลาง 2. เช่น พระราชบัญญัติ
ยัด
กฎหมายท้องถิ่น ถ้าทำผิดอาจไม่ใช้รับโทษขั้นแรงมากเกินไป อาจจะแค่ปรับ รับไม่ได้ก็จำคุก ขอจบการ
โอ้โห โคตรมหัศจรรย์
You didn't have to cut me off. Like that. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stoop so low. Had to find your change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.